สวัสดีค่ะ เดียเกศปรียาแก้วแสนเมือง ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต กรุงเทพมหานคร เขต 2 ปทุมวันสาทรราชเทวี เบอร์ 9 พรรคเพื่อชาติค่ะ ชีวิตในวัยเด็กของเดียตอนที่เดียเริ่มเป็นประจำเดือนใหม่ๆนะคะ เดียเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนประจำจังหวัด และสิ่งที่เดียจำได้ขึ้นใจเลยก็คือว่าเดียมีเพื่อนร่วมชั้นที่มาจากครอบครัวยากจนมากๆค่ะ วันที่เขาเป็นประจำเดือนนะคะ เขาต้องหยุดโรงเรียน รวมถึงบางคนนั่งเรียนอยู่ด้วยกันดีๆ เป็นประจำเดือนขึ้นมาขณะที่เรียนหนังสืออยู่ ก็ต้องรีบกลับบ้านเลยเพราะว่าไม่มีผ้าอนามัยจะใส่ค่ะ สิ่งนี้นะคะทำให้ได้เห็นชัดเจนมากๆว่า ความแตกต่างของฐานะทางบ้านทำให้เกิดปัญหา เรื่องพวกนี้มันค้างคาใจเดียนะคะ มาจนถึงทุกวันนี้ หลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กนะคะ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆสำหรับชีวิตของคนยากจน เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่น่าอายมากๆนะคะ ดังนั้นวันนี้เดียมีโอกาสค่ะ เดียถึงอยากจะมาผลักดันให้ผู้หญิงทุกคน สามารถเข้าถึงผ้าอนามัยได้อย่างเท่าเทียมกัน และอยากจะมาผลักดันสิทธิผ้าอนามัยฟรีให้กับผู้หญิงทุกคนค่ะ ก็อยากจะให้ทุกท่านช่วยสนับสนุนเดียด้วยนะคะ ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต กรุงเทพมหานคร เขต 2 ปทุมวันสาทรราชเทวี เบอร์ 9 พรรคเพื่อชาติค่ะ เดียอยากจะขออาสาทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชน เพื่อกรุงเทพที่ดีขึ้นได้ในชาตินี้ ไม่ต้องรอชาติหน้า ขอบคุณค่ะ